โอเคครับ ตอนนี้เรา มีในส่วนของไฟล์การตั้งค่าของ Robot pro two sides นะครับสำหรับให้ ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่มี Robot pro two sides ตัวเก่าๆเนี่ยสามารถเอาไฟล์ Robot pro two sides ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์การตั้งค่านะครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่าเอง แค่เราเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ เข้าไปติดตั้ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็คือเราเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรา copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วเราเปิด วี พี เอส วี พี เอส ที่เราเล่นบอทอยู่นะครับ คราวนี้ เราเข้าไปตรงคำว่าไฟล์ตรงนี้ครับ มาที่คำว่า Open Data Folder นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราโปรแกรมเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาที่คำว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ มันจะมีในส่วนของคำว่า preset นะครับ อ่า เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอาไฟล์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้เอามาวาง นะครับ เมื่อเอามาวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็กดปิดไปได้เลย คราวนี้เวลาเราจะใช้งานเนี่ย เราก็ มาที่ตัว robot ใช่ไหมครับ robot ที่เราเล่นอยู่ก็คืออ่าอย่างพอร์ตนี้นะครับ ผมเรียกบอทขึ้นมาปุ๊บ <coughs> นะครับ มาที่ Common ก่อนติ๊กหัวข้อถูกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่ Input พอมาที่ Input นะครับ ให้เรามาที่คำว่า Load นะครับ กด Load หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ นะครับ ไฟล์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้กดคลิกสองครั้งนะครับปุ๊บ การตั้งค่าจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คืออันนี้คือที่ผมตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็กด Auto Trade ได้เลย แล้วก็ปรับ Time Frame ห้า นาที เห็นไหมครับ robot ซื้อ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ robot ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมติดตั้ง อ่า เดี๋ยวผมทำซ้ำให้ดูอีกสองพอร์ตนะครับ แล้วก็ ย่อ วี พี เอส ก่อนปุ๊บนะครับ ไปเอาไฟล์ file set robot นะครับ กด Copy นะครับ แล้วก็ไปที่ วี พี เอส นะครับ เลือกพอร์ตขึ้นมา เสร็จปุ๊บเนี่ย วิธีการติดตั้งมาที่คำว่าไฟล์นะครับ ไฟล์ เสร็จปุ๊บ Open Data Folder นะครับ มาที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ มาที่คำว่า preset นะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็วาง file set robot เข้าไป อ่า ก็คือเป็น addition บวกแปดบวกสิบเก้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น การตั้งค่าเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเลยของปี สองพันสิบสอง ไอ้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เสร็จปุ๊บกดปิดไปนะครับ มาที่ตัว robot ครับ มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามี robot อยู่แล้วก็คลิกที่อมยิ้มนะครับ มาที่คำว่า input กดคำว่า load ครับ นะครับ แล้วก็เลือก file set คลิกสองครั้ง เปลี่ยนการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ อ่า กดโอเค ปรับ time frame ห้า นาทีกด Auto Trade ปุ๊บ robot ก็จะซื้อทันที ซื้อเรียบร้อยนะครับ ไปที่พอร์ตที่ สาม ครับปุ๊บ ไฟล์ Open Data Folder นะครับ เอ็ม คิว แอล Reset ขวา วาง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าตรงนี้นะครับ กดโหลด ดูในส่วนของ Common ติ๊กถูกครบหมดนะครับ กด Auto Trade ปุ๊บ robot ก็ทำงาน ซื้อซื้อเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือวิธีการติดตั้ง file set นะครับ อ่า เดี๋ยวผมออกจาก วี พี เอส อันนี้ก็คือติดตั้งบอทเรียบร้อยแล้ว สาม พอร์ต อ่าทำกำไรแล้วนะครับ บวกละ นะครับ อ่า คราวนี้ผมย่อ วี พี เอส อีกที file set ตอนแรกๆมันจะมาเป็น อ่า มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่ผมส่งให้ เราก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ Copy ตัวนี้นะครับ เข้าไปวางตามที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ อีกรอบนึงก็คือเปิดเข้ามานะครับ Copy มาแล้วก็มาที่ไฟล์ Open Data Folder ใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ แล้วก็มาที่ preset นะครับ แล้วก็วางไป นะครับ วางเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาที่ตรง Robot นะครับ กด Input แล้วก็กด Load กด Load แล้วก็พอกด Load ปุ๊บ ก็เลือกในส่วนของตัวนี้ แล้วก็กด Open กดโอเคปุ๊บ อ่า robot ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ม้วนนี้ประมาณนี้ก็คือวิธีการติดตั้ง file set robot นะครับ เวลาผมมีการตั้งค่าใหม่ๆ ผมก็จะส่ง file set นี้ให้นะครับ โอเคครับ